สวัสดีครับมาร์ค Channel นะครับพบกับผมอีกแล้วครับช่างบินครับ วันนี้นะครับผมจะลองเอาเวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยร้อย S นะครับร้อยเก่าร้อยคาบูนะครับ จะเปลี่ยนคาบูเอาของคาบูเวฟร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกเอามาใส่ดูนะครับ จะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเค เราไปชมกันเลยครับ ก็คันนี้นะครับเป็นเวฟร้อยนะครับ ก็จะเอาคาบูเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ มาใส่ เวลาใส่ไปแล้วเจอปัญหาก็คือ สายคันเร่งนะครับ ของเดิมที่เป็นของของเวฟร้อยนะครับ มันจะสั้นนะครับ มันจะสั้น มันต้องเปลี่ยนสายคันเร่งของเวฟร้อยยี่สิบห้าด้วยนะครับ นอกนั้นอย่างอื่นก็ ใช้ด้วยกันได้หมดครับ เข้าเข้า เข้าได้กันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แป้นคออะไรพวกนี้ได้หมดเลยท่อน้ำมันเสียบก็สตาร์ทได้เลยครับคันเร่งของเดิมที่ติดมากับรถเวฟร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวฟร้อย S เวฟร้อยตัวเก่าตัวใหม่ครับ ให้เป็นเวฟร้อยนะครับ มันจะสั้น มันจะใส่กับคาบูเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนสายคันเร่งใหม่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มันใส่ได้เนาะ อันนี้ผมลองละเพื่อเป็น สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนอยู่นะ ก็ถามว่าใส่ได้เลยไหมใส่ได้เลยนะ แต่ว่านี่แหละครับ แค่สายคันเร่งอย่างเดียวที่ใส่ไม่ได้นะเราต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมลองละมันติด ลูกชักตัวนี้มันมันเข้าไม่ได้ สายมันนี้แค่นี้เอง ก็เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะ โอเคครับ นี่สาย ซึ่งคาบูเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ กับกองเรือนกองของเวฟร้อยเนี่ย ตัวลูกยางตัวนี้มันมันครอบตัวนี้ไม่สนิทไม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันกว้างเกินอ่ะ ผมก็เลยเอาคัตเตอร์นะครับ ปาด นะฮะนะครับ ปาดตรงเนี้ย ปาด บนล่างครับ แล้วก็ แล้วก็สวม สวมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูฮะ นะครับก็สวมไปแล้วนะครับ หลังจากที่สวมไปแล้ว แล้วก็เอาเข็มขัด ตัวนี้นะครับ ใส่ไปเหมือนเดิม ครับ แล้วก็ น็อตนะครับ น็อตตัวนี้นะครับต้องเปลี่ยนให้มันยาวกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับของเดิมมันสั้นนะครับก็ผมก็เปลี่ยนประมาณ อ่า ประมาณสองข้อครับ ประมาณนี้นะ ว่าตอนนี้ไม่มีเครื่องไม้บรรทัดไม่มีบรรทัดด้วย ผมลองใส่ดูก่อน แล้วไขควงครับนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไขควงนะครับ รัดเข้าไปให้มันแน่น ตรงที่เราใช้เรือนไส้กรองเรือนเดิมแต่เปลี่ยนแค่คาบูอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ก็ใส่เรียบร้อยครับ นะครับแต่ว่าสายคันเร่งนี้ต้องเปลี่ยนนะ โอเค เรียบร้อยครับ ซึ่งนี่นะครับ ของเวฟร้อยเส้นนี้นะครับที่ผมถอดออกมานี่จะเปลี่ยนละอันนี้ของเวฟร้อยยี่สิบห้านะฮะ ซึ่งมันก็ต่างกันจริงๆนะครับแต่ว่า ไม่มากนะครับต่างกันประมาณ นี่นะฮะ ต่างกันประมาณข้อสองข้อนะครับ สองข้อนิ้วอ่ะ นะครับนี่นะฮะ อันเก่านี่ก็คือของเวฟร้อยที่ผมเปลี่ยนนะครับแต่ เวลาเปลี่ยนคาบูต้องเปลี่ยนสายคันเร่งด้วยนะครับ โอเคงั้นเรามาเปลี่ยนสายคันเร่งกันครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจคลิป นี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆมาดูกันอีกเนาะยังไงอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ